ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ตาค่ะ คนเก่าคนเดิมนะคะ วันนี้เรามีเมนูที่จะมานำเสนอนะคะ ซุปมักกะโรนีใส่มันฝรั่งค่ะ มาดูส่วนประกอบอาหารของเราเลยค่ะ ส่วนประกอบอาหารของเรานะคะ ก็จะมีหมูที่เราหมักแล้วนะคะ มีกุ้ง มีซอสถั่วเหลืองนะคะ ผงปรุงรส น้ำตาล น้ำปลา เกลือ อันนี้จะเป็นขนอนะคะ มีมันฝรั่ง มีมะเขือเทศ มีหอมใหญ่ ต้นหอมผักชี อันนี้คือมักกะโรนีที่เราต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหั่นกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ คนอค่ะ นี่ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูที่เราหมักลงไปแล้วนะคะ ลงไป เราจะทำหมูเป็นก้อนๆ เราจะลงไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอามันฝรั่งลงไปก่อน แล้วเราจะหมูตบอีกรอบหนึ่ง มันฝรั่งกับหอมใหญ่นะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดเราจะหมูลงไปอีกรอบนะคะ เพื่อให้ความเข้มข้นของหมูค่ะ น้ำซุปจะอร่อยค่ะ หมูเราหมักเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่หมูเพิ่มเข้าไปนะคะ มันจะเข้มข้นค่ะ น้ำซุปจะอร่อยมาก เสร็จแล้วเราจะตามน้ำตาลลงไปนะคะ เราเตรียมพร้อมไปหมดแล้วค่ะ เราจะใส่ลงไปหมดเลย ซอสถั่วเหลืองนะคะ สีซุปจะเข้มข้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอามะเขือเทศลงนะคะ สีสวยงามเลยนะคะ
Wow!
ซุปมักกะโรนี มันฝรั่งกุ้งหมูนะคะ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยกุ้งลงไปนะคะ กุ้งตัวใหญ่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ ยั่วๆเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้ยั่วอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวกุ้งใกล้สุกเราจะตามด้วยมักกะโรนีนะคะ ตามด้วยมักกะโรนีลงไปนะคะ หูเต็มหม้อเลยค่ะพี่น้องจ๋า น่ากินมากเลยค่ะ เต็มหม้ออีหลีจ้ะพี่น้องจ๋ายั่วๆเลยจ้ะมื้อนี้ กินให้จุใจไปเลย สีสันน่ากินมาจ้ะ น่ากินมาก เรายังไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ แต่มันก็จะมีกลิ่นหอม น้ำปลาใส่ไปลงไปหมดเลยจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เดี๋ยวเรารอให้เดือดพักหนึ่งใส่ต้นหอมผักชีลงไป แป๊บนึง อืม ใส่ต้นหอมผักชีลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะปิดฝาสักนิดนึง ดูกุ้งจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จะตัวใหญ่ๆ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เปิดฝาออกนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กุ้งใส่หน้านะคะ น้ำซุป เสร็จแล้วโรยด้วยผักชีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ กินกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ามาวันนี้มากินต้มซุปมักกะโรนีใส่มันฝรั่งกุ้งหมูค่ะ มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า
มา พอกันอีกคือเก่าครับ
พอกันพอกันอีกคือเก่าจ้า
ฝีมือใครเนี่ย
ทำเองค่ะ
สวย
ร้อนๆ สดชื่นใจจ้ะพี่น้องจ้า
สดน้ำก่อน
อืม
โอ้น้ำซุปเข้มข้น
กลมกล่อมมากเลยจ้ะ
มันฝรั่ง หวานมันฝรั่ง
อืม ฮ้อนพี่น้อง
เส้นนุ่ม หมูนุ่ม
หมูละหมักแล้วค่อยเอาลงจ้ะ
อืม
ฮ้อนพี่น้อง
อืม
แซ่บแซ่บแต่ฮ้อนจ้ะ กินแบบนี้แหละชื่นใจนะคะ ตัวกุ้งจ้ะ
รวมๆแล้วกลมกล่อม แซ่บ
แซ่บมั้ย
อร่อย
หอม แซ่บแซ่บพี่น้อง จะเรียกซุปสามสีก็ได้นะคะ ซุปมักกะโรนีสามสีก็ได้ แต่เราใช้แบบ ซุป ซุปมักกะโรนี ใส่มันฝรั่งกุ้งหมูจ้ะ
แบบหนาวๆเนาะ
อากาศหนาวๆต้องกินแบบแบบนี้แบบนี้เด้อจ้ะ ถ้าหนาวเนาะกินแบบนี้แบบสดชื่นเลยจ้ะ อืม
ไม่เผ็ดเท่าไหร่เนาะมือแบบ มื้อเย็นแบบ
ยังก็
แบบมื้อเย็นไงไม่ต้องมีจะรสเผ็ดไม่ต้องรสจัด
ใช่
แต่ถ้าใครชอบก็ปรุงได้ปรุงแบบใส่พริกได้
ถ้าใคร ชอบเผ็ดก็ปรุงได้พริกปรุงพริกได้แต่บ้านเราแบบ กินได้ทุกสไตล์อะค่ะ กินแบบซุปแบบนี้แหละค่ะสดชื่น อืม
ติดปาก
เพิ่นชอบแกล้งอะไรพี่น้องเอ้ย มือหนึ่งบ่ได้แกล้งอ่ะ คือสิเหงาหลายยังวะ เป็นหยังคือมักแกล้งค่ะ
ใคร ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ซอสได้นะ ซอสก็มะเขือเทศเนาะ
เป็นหยังคือมักแกล้งค่ะ
อืม
อืม
ต้องหัวเราะวันหนึ่งให้กินได้ร้อยครั้ง หัวเราะถึงร้อยครั้งไหมวัน
หมูหอดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
อืม
กุ้งตัวใหญ่เลยจ้ะ มาจ้า มือลุยเลยพี่น้องเลย
อืม กินแบบเบาๆ
ไปแล้วเด้อจ้า วันนี้เมนูเรากินเมนูซุปมักกะโรนีใส่มันฝรั่งกุ้งหมูนะคะว่าถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะพี่น้องทุกคู่ทุกคนจ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแล้วจ้า เดี๋ยวเกิดเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อร่อย